<sighs> นอนหลับ เออลุกขึ้นก่อน อืมเช้านี้กินอะไรดีเนาะ เอ้าเฮ้ยทำไมบ้านเราเป็นอย่างนี้เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ทำไมทำไมเป็นอย่างเงี้ย ถูกปิดหมดเลย เฮ้ย ทำไงดี เปิดประตูโตด <laughs> โอเคครับกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนเลยนะครับอยู่กับผมรายการ MoRockZR Gamer นั่นเองนะครับผมเราอยู่กับ Roblox Map ที่มีชื่อว่า The Wild West นะครับผม เป็นเกมแนวคาวบอยนั่นเองนะครับผมในแบบ Open World นะครับเหมือน Red Dead Redemption นะครับผม เรามาช่วงเทศกาล Halloween ของเขานะครับที่จัดขึ้นมานะครับก็เลยจะเห็นฟักทองแล้วก็ ใยแมงมุมอะไรต่างๆมากมายนะครับผม ก็อย่าลุกขึ้นกันนะครับลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เฮ้ยฟื้นได้แล้วนาย โอเคลุกขึ้นแล้ว นะส่วน Event นะครับผม ก็จะมี ปลอกปืนนะครับผมแล้วก็หน้ากากสองหน้ากากนะครับผมแล้วก็ มีม้านะครับผม นี่ รอบๆเมืองก็จะเป็นธีม Halloween หมดเลยนะไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะครับนี่ก็ไม่เกี่ยวนะ <laughs> ก็ประมาณนี้มีฟักทองอะไรเงี้ยเห็นว่ามีมีแมงมุมเพิ่มมานะผมก็ ในคลิปจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับผมก็บอกตอนนี้นะครับว่าเดี๋ยวผมจะใส่ซับเพิ่ม เพราะว่าผมชวนเพื่อนมาทำด้วยแล้วก็อาจจะวุ่นวายนะครับผม ผมจะใส่ซับเพิ่มนะครับเพื่อให้เข้าใจนะครับผมแล้วก็ถ้าใครไม่เข้าใจสามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับผมผมจะตอบนะครับ ตอบ อธิบายให้เข้าใจ เท่าที่ทำได้นะครับผมก็ไปดูกันเลย
โอ้ยเฮ้ยแมงมุมสไปเดอร์แมน
ไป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 เตรียมมาเตรียมมา
เออไปดิไป
ตามมาตามมาตามมา
เอามึงมานำดิ
อย่างแรกคือเราต้องไปล่าควายเว้ย แต่ตรงที่เราล่ากันอะหนึ่งคนแค่หนึ่งชิ้นอะแค่หนึ่งชิ้น
ควายตรงนั้นน่ะ
โอ้ย
เนื้อหนึ่งชิ้นเท่านั้น
หนึ่งชิ้นเข้าได้หมดเลยเหรอหรืออะไรไอ้เหี้ย
เอ้ย รอกู
ไม่ไม่คน
นี่
ก่อน
ชนรั้ว
ไม่ไม่ไม่คน
เอ้ยมึงขี่ม้าโง่ยังวะ
ไม่คนคนละหนึ่งชิ้นคนละหนึ่งชิ้นไปล่าคนละตัวไป
อ๋อ
อันนี้น่าจะเป็นขั้นของผมเองนะครับผมตอนที่ผมทำผม ผมเอ่อเพิ่งรู้นะครับว่า คือจะเป็นควายหรือว่าเป็นหมีก็ได้นะครับใช้เนื้อในการวาร์ปเข้าไปนะครับหนึ่งชิ้น แล้วก็กระดูกก็เช่นกันนะครับผม กระดูกก็ใช้ของควายหรือว่าหมีก็ได้ อ่าสรุปควายหรือหมีก็ได้นะครับผม ส่วนบอสนะครับ บอสบอสมีสองจุดที่ผมเห็นแล้วนะครับคือจุด forest นะครับผมแล้วก็จุดตรงนี้นะ ตรงแถวควายนะครับผม โอเคผมมาขั้นแค่นี้นะครับผมต่อเลยนะครับผม
มากูตาย
เอ้ยเนททำไมมือมันอ่ะม้าตายเลยเหรอ เนทไม่ขี่ม้าโง่จังวะ
มาแล้วมาแล้ว
แค่นี้ไม่ไหวเลยเหรอเนทนี่ไม่ไหวเลย
ไปทางไหนอะข้ามสะพานไปเหรอ
ใช่ข้ามสะพานอ่ะมึงจำที่ล่าเนื้อได้ปะที่เราไปล่ากันอ่ะเนี่ยเราเราเอาคนละตัว
เอออะไรอะไรอะไร
เนื้ออะไรอ่ะเนื้อนี่เหรอ
เออเนื้อไอตัวเฮียเนี่ย
ที่โง่เนี่ยนะ
โอเคมาละ
ไอ้เชี่ยมืดที่หาย
ถูกปะดิ
โอ้ยไอ้เนท เชี่ยนี่
เชียร์อะไรเชียร์อะไร
โอ้ยเกิน
อ่ะเดี๋ยวเรา
เนทตายไหนวะ
เลือดหัวร้อนเลย
เนี่ยเราทุกคนได้คนละทุกคนได้คนละหนึ่งเนื้อแล้วใช่ไหม
คนรถไฟแม่งเลย
โอเคโอเคได้ก่อนเลย
เออ
เออเราไปตรงทะเลทรายเดี๋ยวกดแมปไปดูทุกคนกด เอ็มนะ
ถูช่วยมาถู
เชี่ยเนทยิง
เห็นป่ะที่มันชื่อ The The อะไรเนี่ย
ตายกูต่อย เลย
The Great Desert เนี่ย เนี่ยทางนี้เลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตามมาตามมาดิ
ถูไปทั่ว
เฮ้ยใครไปไหนเอ้ยใครเลี้ยวซ้ายเฮ้ยใครเลี้ยวซ้าย
ไอ้ดูนี่ไอ้ดูเลี้ยวซ้ายทำไม ถู
ก็กูเห็นธงอ่ะ
ธงแล้ววะ
ธงอะไรอ่ะสีแดงๆอ่ะทางซ้ายมันคืออะไรอ่ะมันนี่มันเป็นมาร์กอ่ะ
ธงชาติ ธงชาติหรือเปล่าเออ
เฮียนี่มันเป็นควยอะไรสัตว์เฮียนี่แหละ
เนี่ยแหละ เฮ้ยไม่ล้มว่ะตานี้ไม่ล้ม
เฮ้ยสวยอยู่
รู้แล้ว เนี่ยแหละ
เฮ้ย
โอ้ยเลือดกูเหลือน้อยด้วยนะประเด็นไอ้เฮียกูมีสิทธิ์ตายได้เลยนะ
ให้เรามาที่นี่
ไม่ตาย
ไม่มันก็ดูลงได้ นี่นี่จอดลงจอดลง
เนี่ยลงแล้วไง
มึง มึงมึงไม่ต้องกลัวดิถูกกลัวทำไม
นี่นี่จาก
มึงเงียบปากไปดิเฮียยิงกูเลื่อนรถอะมึงไอ้สัตว์
เนี่ยจากนี้ก็เราก็ลงลงมาลงบันไดมา
เงียบปากไปเลย เฮียนี่
ลงบันไดมาเรื่อยๆเลย
ฮะ
จนกว่าจนกว่าจะสุดจนกว่าจะสุดลงมาอีกลงมาอีกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอเคโอเค เฮ้ย จอมความหวังเวทเอา
นี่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 ตามมาเลยทุกคน
อ๋อ
ทูมึงโดดลงมาก็ได้นะทูมึงโดดลงมาก็ได้นะไม่ต้องลง
อะไรวะ มา
เดี๋ยว
บันไดมา
มึงเงียบอะ
กูอ่านหนังสือก่อน
มึงเงียบปาก
เป็นคำใบ้ปุ๊บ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 กูอ่านไม่ออกหรอเฮีย
อยู่ไหนวะ
นี่ ฮะ
ให้เราลงไปตรงมิติเนาเลยเหรอ
เดี๋ยวรอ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 ทุกคนกัน
ไอเด็กเฮียนี่แม่งรอยิงกูเลยเหรอมึงก็เกินไปเนี่ยไอ้เฮีย
รอเฮ้ยเรารอทุกคนกันเรารอทุกคนลงพร้อมกันลง
มึงก็เกิน
โอเคโอเคอะไรรอยิงอะไรวะ
เนี่ย ถ้าทุกคนมีเนื้อแล้วนะทุกคนก็จะลงได้นะผมเนื้อเนื้อแรด
อย่า
<laughs> ยิงอะไรวะยังไม่ได้ยิงเหี้ย
มึงหยุดเลงปืนดิไอ้สัตว์เฮียนี่
ทูมันก็เกินไป
อ่าทุกคนพร้อมแล้วย่าโดดเลยเอ้ยจริงๆทำเพี้ยอะไรเรา
เวย เวยอะไรสัตว์
เอาโดดไปเลย
เอาเ
ไปละ
โอเคลงไปลงไป
อา
ไปแล้วไปแล้
เอาเออ เอ้ยอุ้ยนี่
ว
เอ้ยจริงด้วยมันแยกเซิร์ฟป่ะน่าจะดีอยู่มั้ง
มันแยกเซิร์ฟนี่หว่าสวย
ใช่เปล่าวะไม่ใช่กดแท็บมันไม่เหมือนกันนะน่าจะเหมือนกันแหละ
งั้นมึงก็ตายซะไอ้โง่
ไม่ เนี่ยมันแยกเซิร์ฟแถบคนน้อยอยู่เลยเนี่ยแล้วมันต้องไปทางไหนอ่ะมันอยู่ไหน
ไม่มันอยู่แถวๆนี้แหละนี่ไงนี่ไงม้าม้าอยู่เนี่ยเนี่ยปึ้ง
ไหน ไหนวะกูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
จะตัดนรกตัวนี้นะ
ให้เราฆ่าม้าตัวนี้นะครับ
โอ้ย
<laughs> เราก็จะได้กระดูกม้ามา
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
กูกูช่วยซ้ำกูช่วยซ้ำ
เอ้ยมึงเงียบปากดิเอ้ยทำไมมาไอ้เน็ต
เดี๋ยวผม
โอ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยต้องมีคนล่อความสนใจแล้วมีคนเลงสไนยิงมันเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่รู้เรื่องเลยไม่เห็นรู้เรื่องเลยไม่เห็นรู้เรื่องเลยอื้อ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 
จริงๆ เรื่องแม่ง
พอเราฆ่าม้าเสร็จแล้วเราจะได้กระดูกนะครับผม
อื้อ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 
เออ
กูแตกไอ้สัตว์โอ้
ไม่แตกมันตีเบาจะตาย
เฮ้ยกูยิงไม่
ท่านผู้ชมครับ ก็ผมได้ทำการรวบรวมเสร็จแล้วนะ ก็กว่าจะเรียบร้อยกับเพื่อนนะครับผมก็วุ่นวายนะ ก็เนี่ยครับผม <laughs> เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเขายังล่าไม่เสร็จนะครับผมก็ drop ยากมากกว่าจะ drop มานะครับผม มันคือ drop ซ้ำไง ก็มีทั้งหมดห้าชิ้นนะครับ ส่วนแรกคือส่วนตัวนะครับผม อย่างที่สองคือส่วนขา ขาตั้ง อันนี้ก็ส่วน ส่วนหางปะ ผมไม่เก่งอังกฤษเท่าไหร่ แล้วก็ส่วนหัว แล้วก็เข่านะครับผม ขา ขาหรือเข่าอะไรทุกอย่างนี่แหละนะเป็นอย่างนี้ครับ ตามชื่อนี้เลยนะครับผม มีห้าชิ้นนะครับ ถ้าเกิดคุณตายไม่ต้องห่วงนะครับ มันไม่ตอบ เอ้ย มัน มันไม่ตกนะครับผม มันไม่ตกนั่นเองนะครับผม เดี๋ยววิธีกลับนะครับผม เดี๋ยวพาให้ดูนะครับ อย่างแรกคุณเข้ามาก่อน เดี๋ยวผมขี่ม้า ขี่ม้าให้ดูนะ เอา โอเค มามาละ ขี่ม้ามาตรง เดี๋ยวผมพามาให้ดูนะ พาไปให้ดูนะครับผม อันนี้คือจุดเกิดของพวกเราใช่ไหมครับ ให้คุณมาทางนี้นะครับ มันจะมีทางไปอยู่นะครับผม ก็ตรงยาวเลยนะครับ ลงมาเราก็จะเจอนะครับผมนี่ไง ในน้ำอย่าลงไปนะครับผมมีตัวมีปลา เรียกอะไรเดี๋ยวปลาปิรันย่ากันมันกินคนอ่ะ มัน มันกัดเจ็บมากเลยนะครับ ให้เรามาทางนี้นะครับ ตรงยาวมาเลยนะครับผม แล้วเราก็เข้าไปนะครับผม ตรงนี้ เอาล้ม <laughs> ล้ม โอ้โอ้ แล้วก็วิ่งเข้ามานะครับผม เราจะเห็นเป็นเหมือนออร่าวาร์ปนะครับผม เดี๋ยวขอสำรวจตรงนี้ก่อนนะครับ เขาเขียนว่าอะไร อ่าน โอเคนะครับผม แล้วก็วาร์ปกลับไปเลยนะครับ เนี่ย อันนี้คือวาร์ปกลับไปที่เมืองนะครับ ปึ๊บ กลับมานะฮะ แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับผม วางครบ ก็คือวิธีการทำครับ เราต้องมีม้าก่อนนะครับผม โอ้มามาอย่ามาอย่าอย่าดิ้นนะครับผม เอามาวางไว้ตรงกับตรงม้ากระดูกนะครับผม เดี๋ยวผมเตรียมปืนแรงที่สุดก่อน นี่ปืนใหม่นะครับ ตอนนี้หมื่นสองพันนะครับ แล้วก็ยิงนะครับผม นี่ครับ มันจะเกิดออร่านะครับผม สีม่วง นี่คุณปลดล็อก ม้า skeleton แล้วนะครับผม ม้ากระดูกนั่นเองนะ นี่ อ้าว อย่าบอกว่าเรียกตอนเช้าไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวผมขออนุญาตลองขึ้นก่อนนะครับ โอเคครับ เรียกตอนเช้าไม่ได้นะครับผม อันนี้ก็คือส่วนในการทำ Event เอาม้ากระดูกนะครับผม ก็สงสัยต้องไปซื้อม้าตัวอื่นซะแล้ว <laughs> ถ้ามันวิ่งตอนเช้าไม่ได้นี่คือซวยเลยนะเนี่ย นะส่วนต่อมาทุกคนนะ
อุ้ย
เราจะมีมันมีบอสอีกตัวหนึ่งทุกคน เรียกว่าตัวอะไรดีอะตัวกวางตัวใหญ่วะหรือเรียกตัวอะไรดีวะ
กวาง skeleton นั่นแหละ
ไป
กวางมูดอ่ะมันคือกวางมู
ด้วย
skeleton เว้ย
ให้คุณมาที่อ่าไทเบลนะครับผม
ขึ้นมาดิ เออ
ทาเบลทาเบลทาเบล
มาเหี้ย
ไปไป
ก็
เนี่ยเมืองนี้นะครับ
ไปตรงป่าใช่ป่ะ
ใช่ใช่เมืองป่าเมืองป่า
ไอสัตว์เนสใหญ่เหี้ย
ป่าละเมาะ
ป่าใช่ไหมป่า
เออป่าละเมาะกอแกะสล
ป่าอยู่ตรงไหนวะ
ก่อนเลย
กองกองแกง
อ๋อเจอละ ไอตรงนี้นี่เองงั้นก็ตรงไปเลยดีกว่าไป
คือ
ไปเนสไป
ฟอเรสครับ แล้วก็ปล่อยมา
รถไฟกำลังมาพอดีเลยว่ะเนส
เกี่ยวอะไรกับรถไฟวะ
<laughs> ชนชนขี่ม้าชนรถไฟ มึงจะชนเนี่ย
แล้วเราก็ดูแชทว่ามันจะสปาวหรือเปล่า
เฮ้ยมีเรือด้วยเหรอ
เออ
มี มันมีต้องนานแล้ว เอ้ยมันมี
อ้า
มันมีอัปเดตใหม่อ่ะ มันเป็นอะไร
เอ้ย เอ้ยกูติด
ติด
เทสกูติด
เฮ้ยกดผิด
<laughs> เฮ้ยกูตกใจกับเรือเฮ้ยกูกูขึ้นเรือแล้วกูไปเรือแล้วกูไปเรือแล้วไปได้ป่าวะ
กาก
<laughs> น้ำไหล
ไม่ไปได้ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันปล้นเรือได้เปล่าอ่ะ
อ่า
ไม่ได้ มันเป็นเหมือนเป็นบาร์เฉยอะเป็นลองสำรวจแล้ว
เว้ยกูนั่งกูนั่งแล้วกูนั่งแล้วกูนั่งแล้ว
ที่กู นางเฮียอะไรล่ามอน
โอเคไป
นี่ไง spawn แล้ว มันบอกว่า spawn แล้วอะแต่ไม่รู้อยู่ไหนอะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
มันอยู่แถวนั้น
หานี่
นี่ไง
แหละมันอยู่แถวนั้น
มันอยู่แถวนั้นแหละ
นิวมาแล้วมาแล้วนิว นี่ไงเนี่ยตัวเนี้ยเราต้องฆ่าตัวนี้นะทุกคน เราจะได้ปอกปืนกันนะครับผม
ได้มาเลยเหรอฆ่าตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งเลยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ได้ได้ได้ตัวหนึ่ง ได้ได้
เอา
ทำ
ได้หนึ่ง
เต็นท์เอ้ยบาร์ตรงเต็นท์อย่าง
อะไรได้
แล้วไอ้เนสอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ต้องบักตรงเต็นท์เราแค่ยืนอยู่ตรงนี้ก็ได้แล้ว
ปอก ปอกปืนเหรอ
อืมบอกมึง เนสมึงไปถูกทางเหรอ
มัน
อันนี้มัน warp อันนี้เรา
เอ้ยดูไปไหน
warp นะระวังนะ
มึงอะไปไหนมึงอยู่ไหนเอาอยู่นู่นอ่ะมาเลยมา
รอกูด้วย ไหนเนี่ยหรอ
มามา
กูจะยิงหัวมึงแต่ยิงไม่ได้
สัตว์นี่ เฮ้ยเหี้ยดิ
อุ้ย
ใครใครไอ้นั่นวะ
ก็โดน
มันอยู่ไหนวะ นิวตายแล้ว
โอ้ยโอ้
อยู่ใน
ตายแล้วบอกด้วย
ยสัตว์สะดุ้งเลยเหี้ย
อยู่ใน
ไหนอะ
เนี่ย
นี่หรอ
อ๋อ
เฮ้ยนี่มัน
โอ้ย น่าเกลียดน่ากลัวเหมือนตัวสัตว์ประหลาด
นี่มัน นี่มัน
ขึ้นเต็นท์ดิไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็โดนขวิดหรอก
เออคือเดี๋ยวกับมึงแล้วกัน
โอ้ยเหี้ยยิงยากจังวะมึงอยู่สุมึงอยู่ให้มันสุกงงสิ
ใช้นี่แล้วกัน
มันตายยากอ่ะ
สัตว์
เอ้ยวางวางระเบิดไม่ได้วะ
มันปรับแล้วมั้งวางไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
วิเชี่ย
ขึ้นมาอยู่บนขึ้นอยู่บนมันจะไอ้นี่ไม่ได้
อ้าวอะไรอ่ะ
โอ้ยมึงไอสัตว์มืดมองไม่เห็น
ประตูไม่มีเงาเหรอมันมัน
มันมันเป็นไอ้นี่เป็น skill มัน
เหี้ยเอ้ย
อ้าวเอาไปโน่นละ
สัตว์ แต่มันหวานนี่หว่า skill มันคือ blink
ใช่ ใช่มันบิงด้วย
อ้าว
เอ้ยตายแล้ว
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
เฮ้ย
แล้วไงอ่ะ
โอ้กูช่วยล่าต้องนานแต่กูไม่ได้รีวิว
นี่ตอนนี้นะตอนนี้ก็มี อยู่นี่อยู่นี่
คืออะไรอ่ะ
ไหนอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอเคได้ละเนี่ยมันก็เป็นปลอกปืน
อะไรอ่ะ ไหนอะ
เอาอะไรนี่
ไหนอ่ะ
มันมัน drop drop แค่สามใครก็ไม่รู้อันโน
นี่ใครเนี่ยไอ้นี่คือใครเนี่ย นี่คือใครเนี่ย
ที่ช่วยช่วยล่าบอสเมื่อกี้อ่ะอย่าใส่ให้ดู
ใส่ดิ
เนี่ยใส่ละ
เนี่ยกูใส่ละเนี่ยกูใส่ละเป็นแดง
อ๋อนี่เหรอ ไหนเนทใส่อะไร
มัน drop มัน drop สามสามชิ้นนะทั้งหมดอ่ะให้เมื่อกี้นิวหนึ่งแล้วก็เขาหนึ่งแล้วก็เอ้ย
ๆของกูเนี่ย
ไอของไอเนสอ่ะเรานิวเนสสามคน
ใช่ปะ
สัตว์กูไม่ได้
เอ้ยไหนดูใช่เหรอ
จะไปยังไงอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่สีแดงเป็นอันนี้เป็นอันนี้เป็นแบบนี้เนี่ยแบบกูเนี่ย
เออ เป็นกระดูกแบบนั้นนี่
เอาเหรอใส่เลยของกูมันใส่ตรงไหนอ่ะ
ก็ไปตรงที่เป็นรูปไอ้กดทีอะกดทีอะ
อ๋อ
แล้วก็ไปตรงปลอกปืนเราเลื่อนลงมามันจะมีอยู่อะ
อ๋อ
อ่ามันชื่ออะไรเวดิโกเวดิโกเขาเป็นสุด
อ๋อเนี่ยเหรอ
อ๋อเนี่ยเหรอ อ้าวกูได้แล้วนี่
ได้หรอ
เออ
แสดงว่าเมื่อกี้ไอ้ทูเก็บมั้ง
เนี่ย เออกูเห็นอะไรตกไม่รู้กูเลยเก็บมา อันนี้ไม่ได้อะ
มันกดได้อยู่นะมันมันกดกดคลิก
กดตัวทีดิ
ไม่นะไม่เจออะ
มันจะปลดล็อกอะเลื่อนลงมามันจะปลดล็อก
เฟลลี่เฟลลี่
นี่มันเป็นรูปของมันอยู่อะกด
อ๋อเนี่ยเอา
ใส่แล้วใส่แล้ว
แล้วเมื่อกี้มันจะให้เก็บทำไมวะ
ไหน สี่คนเลยดีกว่า
ไม่มันกูเห็นมัน drop อยู่แล้วมันจะไอ้นี่ได้ไงวะเออไม่เป็นไรช่างมันเถอะ โอเคนะครับผมก็ยังเหลืออีกหนึ่งอย่างนะครับ เฮ้ยผมลืมปิดเมื่อกี้ โอเคนะครับยังเหลืออีกหนึ่งอย่างนะครับคือคุณเห็น เอ็น พี ซี จำได้ตอนที่เข้าไหมครับตอนที่เราจะเข้าวาร์ปนะครับมันจะมี เอ็น พี ซี อยู่ตัวหนึ่งนะครับผม ว่าแบบให้เราทำอะไรนะครับผมก็คือให้เราส่งกระดูกให้มันนะครับผม มีมันมันเอ่อคือแลกหน้ากาก Halloween นะครับผมมีสอง สองใบด้วยกันนะครับผมสองหน้ากากนะครับผม ก็วิธีการที่เราจะได้กระดูกมานะครับผมเราต้องเราก็ไปล่าไอ้นั่นแหละ ไปล่าไอ้ตัวควายอ่ะ <laughs> เรียกควายนะกันนะครับผม มันคือวัวหรือควายนะใครรู้ก็ตอบทีนะ ก็เกิดที่เมืองแรกเลยนะครับผม หรือตรงจุดไหนก็ได้ที่มันมีเกิดนะครับผมอ้าวล้มเลย เดี๋ยวผมวิ่งไปก่อนนะครับหน้าวัวเอ้ย อาจจะเป็นวัวก็ได้นะ <laughs> ก็เก็บให้ได้ห้าสิบชิ้นนะครับก็จะได้สองหน้ากากเลย เพราะว่าอันหนึงมันแลกยี่ห้านะครับผม อ่ะอย่างผมยังไม่ล่าได้ผมผมเก็บมาได้อันหนึ่งนี่อันนี้ นะ Animal Bro นะครับผมเป็นกระดูกนะครับผมเก็บครบห้าสิบชิ้นก็แลกได้สองหน้ากากเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพอล่าผมพอผมล่าเสร็จแล้วผมจะแลกให้ดูนะครับผมว่าเป็นหน้ากากอะไรบ้างนะครับผม เอิมเอิมเออคุณครับคุณจะบักอย่างนี้ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับผมก็ฟาร์มเรียบร้อยนะครับผมก็กลับมาที่เดิมนะครับ นี่ผมกดให้ดูมันเต็มห้าสิบนะครับผม ถ้าเราเก็บมาอีกก็จะเป็นเพิ่มมาอีกช่องหนึ่งนะครับกระดูก ปึ๊บ แล้วก็มาแลกกันนะครับผม ตายนะครับผม ใช่ไหมหมดยังโอเคหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ อ่ารู้สึกจะเป็นหน้ากากที่ผมพูดไว้ใช่ไหม นี่ครับ ผมใส่แล้วนะมีหน้ากาก มีหน้ากากอีกากับหน้ากากฟักทองนะครับผม เฮ้ยให้แสงด้วยเหรอเดี๋ยวผมขอ อนุญาตดูหน่อย <laughs> ดูดิ มีแสงสว่างด้วย เดี๋ยวผมใส่อีกาไว้ดีกว่า ก็หมดแล้วนะครับ Event ในแมปนี้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม ครับผมสวัสดีครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามนะครับผม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อรับข่าวสารในการแจ้งเตือนแจ้งเตือนข่าวสารนะครับผมขอบคุณครับ
กูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ
ไปหาเนื้อควาย
ยุ่งกูสัตว์จะล่าเนื้อเน็ต
ตอนแรกมันต้องเกิด มันต้องเกิดเยอะๆเฮ้ยมันต้องเกิดมันต้องเกิดเยอะดิมันไปไหนหมดวะ
เอาไปไหนหมดแล้ววะ
เออนั่นดิไปไหนมาแล้ววะ
ถูกแล้วมึงไปไหนแล้วอะถูก
กูอยู่นี่ไง ยิงกูกูจะตาย
อ่ะอย่างแรกนะครับทุกคนเรามา
เหี้ยนี่
ล่าเนื้อนะเนื้อควายนะมันคือเนื้อควายใช่ไหมสรุป
โอ้
เนื้อแรดหรือเนื้อควายหรือเนื้ออะไรวะนะตรง
ย ไม่รู้
มันไม่โดนถูกมึง
ควายแหละ
acting ชีพหาย
นะครับผมหนึ่งชิ้น
แม่กูยิงมึงมากว่าไอสัตว์ฮะ ฮะไอ้เหี้ยนี่
เดี๋ยว
ขอภาพด้วย
ที่ไหนเนี่ย
ตัดก่อน มันไปแม่น้ำตัวหนึ่งแล้วมันไปแม่น้ำตัวหนึ่ง
เหี้ยมันยิงไม่ได้เหี้ยยา สัตว์ใครลากมาวะไอ้หมาเหี้ยเนี่ย
มันอยู่ตรงกูอ่ะ มันอยู่ตรงกูอ่ะ
ใครลากมาเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลยเลย
เหี้ยนี่
เอ้ยมันก็มาช่วยแบบฟาร์มให้มันแบบ
เหี้ยเน่มึงก็รีบยิงเกิน
เออ
สัตว์กำลังเล็งแม่งยิงเฉย
อันนี้อันนี้อันนี้
นอนกันทุกคน
อ่าลืมชาร์จกระสุน
เอาเอาโอ
โอ้ยไม่เป็น้งานเลย
เงียบปากไอ้คนที่ยิงไม่สนเพื่อนอ่ะเออ
ไม่สมชื่อจอมโจรเลย
เน่แล้วมันติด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 ไม่ติดไรสัตว์อ่ะ
กำลังไปช่วย
ไปไหนแล้วอ่ะ ตายอ่ะ
ไม่รู้
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตรง โอ้โอ
โอ้ยเหี้ย
อุ้ยโอเค ส่วนขาทุกคน
ขาไหนอ่ะ
ไอ้ส่วนหางอันนี้คือหางนะ shoulder น่าจะเป็นหางแหละหรือส่วนหรือส่วนหลังมันไม่รู้โครงหลังมันอะ
เก็บไปแล้ว
กูก็เก่งอังกฤษมากเกินไปซะด้วยสิ
เหี้ยเจ็บสัตว์กูนอนในเต็นท์แหละ นอนไล่เหี้ยไหวละ
<laughs> มีคนยิงแล้ว เฮ้ยมันติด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 เอามันติดไงทุกคน
เฮ้ยมันมันเล่น ไอ้สัตว์มันจะเล่นกูในเต็นท์ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ตายยัง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว กลัวอะไรเดี๋ยว
โอ้ย จะเล่นกูในเต็นท์เลยเหรอมึงเกินมาอะไรส่วนแหละ
ไม่รู้มันอยู่ในน้ำ
มีกี่ชิ้นแล้วเนี่ย
เมื่อกี้มันติดบั๊กตรงไหนอะกูลืมละ
มันใช้กี่ชิ้นนะ ห้าชิ้นกูมีกูขายชิ้นเดียวอยู่
ห้าห้ามันบอกอยู่
กูขายชิ้นเดียว
อาชิ้นเดียว
เอ้มาเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว หนึ่งสองสาม
โอเคตายตัวตัว
จะจังวางเป็นทำไมไม่ได้
เนี่ยไอ้โทเนี่ยมีดนะสี่พัน จำไม่ได้อ่ะ
ไหน
เนี่ยมีดนะสี่พัน
ก็อันนี้ไง
เออสี่พัน มันมีมีดสั้นด้วยมีดสั้นขายเฉพาะร้านปืนแต่มันกาก
บล็อกบล็อก
เอามีดไปจ้วงหมาดีไหมวะ เฮ้ยใครวะเฮ้ย
<laughs>
ต่อยหาพ่อมึงไอ้สัตว์นี่
เฮ้ยมาเกิดมาเกิดมาเกิดแล้วมาเกิดแล้วมาเกิดแล้ว action action
เฮียนี่ชอบหาเรื่องทำให้กูเลื่อนน้อยนะเนี่ยไอ้สัตว์
เร็ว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 มันผ่านน้ำแล้ว
มาหนึ่งสองสาม
โอตัว
โอเคตัว
ตัวอะไรเหี้ย
หัวไรตุ
นอนก่อนเหี้ย
ไอ้เนี่ยเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
สัตว์เนตไอ้เต้นก็ไม่เว้นเหรอยา เชี่ย เชี่ยนี่
ไม่เอาเยี่ยอะไรเลยกูแค่ตั้งกากพร้อม เขาเรียกไม่เคยได้ยินอากาศจะตกไง
เงียบปากอ่ะอยากจะตกไม่เองดิ
เอ้ย
เฮ้ยมันทางนี้ไม่ได้วะ มามามา เอายังเอาเชี่ย
อ่าเอา
เอาเร็วเร็วเร็ว
เออ
เอายังเอายัง
ก่อนที่มันจะ อ่า
หนึ่งสองสาม
ตาย ขาตรงขาตรง
หรือวะ
มีแล้วไอ้เหี้ย
ขานั่นแหละ
อ้าวใครใครมาทำเหี้ยอะไรกูเนี่ยไอ้นี่มึงมาล้วงล้วงตังกูเหรอ
ไม่รู้ โอ้ยลองตังเฉยไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
ก็มันคนเมื่อกี้มันขึ้นอยู่ไอ้สัตว์
เจาะเดอะคิก มาดิ มาดิมาดิ
แดมซี่โลแดมซี่โล
เอาดิเอาดิ
เอ้ยกูเป็นเป็น friendly อยู่ อยา เหี้ยนี่ มึงเป็นควยอะไรกับกูไอ้สัตว์
ไอ้เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
มาเกิดแล้วมาเกิดแล้ว
ที่ฟาร์มผลึ
หน่งสองสาม ไอ้มันเดินว่ะ
หัว
เกือบแล้ว
แต่เข้าหัวอยู่เมื่อกี้
อ่ะหัวไหล่ตูด
เดมซี่โลเดมซี่โล
เออเดี๋ยวมันที่รู้เอ้ยไปแค่นี้ก็ต่อยไม่โดนสัตว์แค่นี้ก็ต่อยไม่โดน
ก็มาดิก็มา ก็มาดิ ไปแล้วมามาดิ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  มาดิ
<laughs> มึงจะต่อยคนเปิด friendly เหรอไอ้สัตว์
มาดิก็มาดิ
ไอ้หมาเกิดแล้วเร็ว
อื้อ
อ่าทุกคนตามมาทุกคนตามมา
อ่าเนี่ยนะทางนู้นนู้น
ทางนี้ทางนี้
นิวไปด้วยนิวไปด้วย
ให้คนบาปขี่ม้าเหรอไอ้สัตว์
ไป
เออ กล้าพูดอย่างนี้กูงั้นก็
เออไม่อะทำไมเหรอ
วิ่งไปเลยวิ่งตรงไปทุกคน อย่าคุยใส่กูระวังล้มนะ กูพูดไม่จบเลย
โอ้ยใครยิงตูดกูวะ
เอ้า
แตกเลย
อะไรอ่ะ
แตกเลยอะ
อะไรอ่ะอะไรแตกอะไร
กู กูยิงโดนกูขี่หลังไอ้นิวแล้วกูยิงโดนจะยิงไอ้ดูแต่โดนยิงหัวไอ้นิวอ่ะตาย
กูกำลังกูกำลังจะบอกเลยว่ามัน
ไอ้เหี้ยมึงฆ่าไอ้นิวทำไม
กูกำลังจะบอกเลยว่ามันเป็นทางขึ้นบันไดระวังด้วยมันจะล้มห้ามวิ่ง
ไอ้เหี้ยก็ต้องรอต้องรอไอ้นิวอะรอไอ้นิวก่อน
ไม่ต้องรอไอ้นิวมันไอ้นิวมันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอนิวมันได้ครบ
ต้องรอ
เจ็บมาก
เลยใช่ไหม
กดอะไรอ่ะกด
หมดแล้ว
เออก็ไปเจอกันที่ข้างนอกอ่ะเนี่ยเข้ามาตรงนี้ทางนี้เดินมาทางนี้เดินทางนี้
กดอะไรคุย
ว้าไป
แล้วคุยแล้วคุยแบบนั้นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มาวางตรงนี้มาวางตรงนี้นี่นี่นี่เห็นป่ะตรงเนี้ยมามาคุยตรงเนี้ยมากดไอ้เนี้ยใส่
เออไอ้เหี้ย อ๋อเนี่ย
เออเออไม่ใช่ดิวกับกูดิ
ไอ้บอกเอาไปเอาไปเอาไปดิ
อ่ะครบแล้ว
จากนั้นมึงเสกม้ามาได้ป่ะ เสกม้ามา
เสมา
เออเดี๋ยวกูทำเป็นตัวอย่างก็ได้สมมตินะกูเสกม้ามา
อ่ะโอเคมาแล้ว
เออจากนั้นมึงก็ทำอย่างนี้เว้ย แบบให้มันขึ้นไปข้างบนอ่ะขึ้นไปตรงแถวๆอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเคแล้วม้ากูอยู่ไหนนี่
เออขึ้นมาข้างบนอย่างเงี้ยเดี๋ยวทีละคนนะทีละคน ขึ้นขึ้นมาได้
ไอ้นี่ทำก่อนดิ
เดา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 
อ่ะมึงมึงก็ลงมามึงลงมามึงลงมาย้ายมันดิ้นนะเอออย่างงี้ไปมึง
เจ้าเหี้ย แล้วก็กด E อ่ะ
ไม่ไม่ไม่แล้วเราก็ไอ้นี่เว้ยเนทมึงก็ยิงม้าของมึงอ่ะมึงบอกลาเลยนะ ยิงจนกว่ามึงจะตายอ่ะ
เหรอ
บอกไม่ไม่คิดจะบอกลายเหรออ้าว
กูยิงช่วยได้ไหม
เอ้า
หนีเลยเห็นไหมเนทไม่เอาปืนนัดเดียวอ่ะ
อ๋อ
ไอ้ต่อเอาตัวต่อไปถูกก็ได้
เอาโอเคไปอย่ายิงม้ากูนะ
ไม่ได้ เออไม่ยิงหรอก
อ่ะบอกบอกลาม้าตัวเองด้วยมึงจะไปไหนเรา
อ๋อ บอกยังไงอะบายเงี้ยเหรอ
เออ ก็บอกว่าชาติหน้าอย่ามาเกิดกับกูอีกเลยสงสารตัวเองบ้าง
โอ้ไม่เต้า ไปถูกูช่วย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 
เฮ้ยอย่า บอกลาเฮียอะไรคำว่าลากูไม่มีหรอก
โอ้ย
ได้ละ
ไอ้ถู
นั่นแหละ มึงก็จะได้ skeleton แบบคือมันก็คือเป็นไม้เนี่ยม้าของเราอ่ะ
อ๋อนี่เหรอ
เออ แต่ว่า มันจะเสกมาไม่ได้เพราะว่ามันเสกได้เฉพาะตอนกลางคืนเพราะฉะนั้นมึงต้องไปซื้อม้าใหม่เพื่อเสกตอนกลางวัน
ไป เฮียม้ากระจอกเอาทำเฮียอะไรเนี่ยแล้วปอกปืนใหม่อ่ะ
อัน
ผมไม่รู้ครับ
อาจอยู่ตรงนี้ก็ได้ถูก